ลีโอเนล เมสซี่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุด เสื้อทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ จะเป็นตัวของอาร์เจนตินาตัวสองดาวนะครับอ่าสองดาวเนี่ย ก็คือตัวที่ใช้ในการเล่น ในฟุตบอลโลกนะครับ ครั้งล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่อาร์เจนตินาเนี่ยได้แชมป์โลกเนี่ย ก็จะมีเป็นตัวสามดาวนะครับออกมา วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า ตัวสองดาวกับตัวสามดาวเนี่ยมัน เหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูทุกจุดนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ สำหรับตัวของผ้าเนี่ยตัวของผ้าเนี่ยอขอบอกก่อนนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเกรดแฟนบอลนะครับ ตัวของผ้าเนี่ยผมเทียบแล้วเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเนื้อผ้านะครับอ่ะลองดูเนื้อผ้า อ่านี่คือเนื้อผ้าเนาะเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับเนื้อผ้าเนี่ยมันเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันคือเกรดเดียวกัน โอเคดังนั้นเนี่ยเนื้อผ้าเหมือนกันเนาะนะครับ เอ่อส่วนด้านหน้าเนาะนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นส่วนของโลโก้นะครับเดี๋ยวอ่ะดูให้ชัดๆอันนี้จะเป็นตัวของโลโก้สองดาวนะครับ อ่าสองดาวเนี่ยจะมาก่อนนะครับแล้วก็ตัวสามดาวเนี่ยถ้าดูดีๆมันจะเพิ่มดาวด้านบนมาอีกหนึ่งดวงเห็นไหมครับเนี่ยดาวด้านบนอีกหนึ่งดวง อ่านี่คือข้อแตกต่างนะครับ อ่าแล้วก็ที่แตกต่างได้ชัดเนาะถ้ามอง มาทางซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าอ่าอันนี้เป็นอาร์มของแชมป์โลกนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมพอเป็นตัวสามดาวเนี่ยมันได้แชมป์โลกมาแล้วดังนั้นเนี่ยก็จะมีอาร์ม เห็นไหมครับอ่าอาร์มเนี่ยค่อนข้างสวยเนาะอ่าลองดูนะครับอาร์ม อาร์มเนี่ยไม่ได้ติดเพิ่มนะครับเพราะว่าอาร์มเนี่ยถ้าเป็นถ้าเราซื้อเสื้อตัวสามดาวมาเนี่ยมันจะติดมากับชุดเลยนะครับอ่าเนี่ยมันจะติดมากับชุดเลย โอเคจากนั้นเนี่ยโลโก้ทางซ้ายเนี่ยก็แน่นอนเหมือนเดิมเลยมันก็คือโลโก้ของ Adidas ใช่ไหมครับอ่าอย่าลืมนะครับ Adidas เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะตัดอ่าฟอนต์เนาะที่เขียนว่า Adidas เนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตรงนี้เนาะปกติมันจะเขียนไว้ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเขียนไว้ด้านล่างตรงนี้ มันก็ตัดออกแล้วเนาะนะครับอ่าเหมือนกันนะครับทั้งสองดาวและสามดาว โอเคอันนี้เนี่ยผม ติดฟอนต์ของ เมสซี่ทั้งคู่เลยนะครับอ่าตัวหนึ่งจะซื้อมาใส่ตัวหนึ่งจะซื้อมาเก็บเนาะ อ่าเห็นไหมครับอันนี้เป็นฟอนต์แท้นะครับของเอ่อ Adidas เลยเนาะนะครับ อ่าฟอนต์แท้ฟอนต์ด้านหน้าเนี่ย ฟอนต์ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันครับฟอนต์เลขสิบด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันลักษณะของเนื้อทุกอย่างเลยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูเหมือนกันเป๊ะเลย โอเคแสดงว่า ด้านหน้าเนี่ยมีต่างกันแค่ไม่กี่ตำแหน่งเนาะอย่างแรกเลยที่ต่างกันก็คือจำนวนดาว อ่าแล้วก็อาร์มด้านหน้าโอเค ลักษณะของคอเสื้อเนี่ย เหมือนกันเป๊ะๆครับเนี่ยการวางลวดลายต่างๆลักษณะของคอเสื้อ ลักษณะของ แถบอาร์ม ดูเหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่าก็เป็นสามแถบเหมือนกันโอเคแสดงว่าด้านหน้าเนี่ยมีต่างกันแค่ไม่กี่จุดเนาะนะครับก็คือตัวของดาวแล้วก็ตัวของ arm นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูด้านหลังอ่ะด้านหลัง โอเค พลิกกลับมานิดนึงมาดูด้านหลังโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นสกรีนฟอนต์ของเมสซี่เนาะนะครับอ่าฟอนต์ของ Adidas เนี่ยจะเป็นเมสซี่หมดเลยนะครับ รายละเอียดนะครับอ่ารายละเอียดอ่าผมเห็นจะแตกต่างกันชัดละ อย่างแรกเลยเนาะที่จุดแตกต่างชัดก็คือตัวของเอ่อสกรีนนะครับเบอร์เนี่ยมันจะถ้ามอง detail จริงๆเนาะ จะเห็นว่าตัวสองดาวเนี่ยมันจะเห็นเป็น ฟอนต์เห็นไหมครับอาร์เจนตินาสองดาวนะครับเนี่ยสองดาว แต่ตัวสามดาวที่ออกมาล่าสุดเนี่ยฟอนต์สกรีนมันจะเป็นอาร์เจนตินาเห็นไหมครับเนี่ย อาร์เจนตินาสามดาวนะครับ โอเคแสดงว่าฟอนต์สกรีนเนี่ยมันมันต่างกันตรงแค่ โลโก้นะครับตรงที่เป็นสามดาวละ อ่าส่วนขนาดฟอนต์ เท่ากันนะครับขนาดฟอนต์เนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลย ชื่อเมสซี่เหมือนกันนะครับด้านบนก็เป็นลายเหมือนกันนะครับเป็น พระอาทิตย์เนาะนะครับเหมือนกัน โอเค อ่าชายเสื้อทุกอย่างเหมือนกันนะครับทั้งสองดาวและสามดาว อ่ะ นี่คือเปรียบเทียบคร่าวๆเนาะอันนี้ของผมเนี่ยจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล ทั้งคู่เลย เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็คือรอบอกประมาณ อ่าสี่สิบสองถึงสี่สิบสามนะครับ อ่าสี่สิบสองถึงสี่สิบสาม โอเคพอจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวดูฟอนต์สกรีนให้ชัดนะครับว่าฟอนต์สกรีนของแท้ประมาณไหนเนาะก็คือประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ดูเนื้อเนาะ อ่าจะเป็นฟอนต์นะครับถ้าดู detail ดีๆเนี่ยจะเห็นว่าในฟอนต์เนี่ยเป็นจุดนะครับ เป็นการผสมระหว่างจุดสีขาวกับ จุดสีฟ้าเห็นไหมครับเนี่ยมีขาวกับฟ้า แล้วก็ขอบด้านนอกจะเป็นขอบดำเข้ม โอเค อ่าประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เบอร์เมสซี่เนาะชื่อเบอร์เมสซี่ โอเค อ่าขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเอ่อคิดว่าจะเป็น รีวิวเสื้อของแชมป์ฟุตบอลโลกเนาะแต่เป็นของปีเก่าๆนะครับ ก็มีของ